คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อเป็นแนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
คัมภีร์เทวดา แอดจันท์ชัยญา เลขครบบน แอดรัชนก งวด หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวัสดีครับปลาทูไข่เด็ดนะครับ งวดนี้แอดดุมเชียงใหม่ สองตัว แอดให้ สี่ศูนย์ สองเจ็ด ศูนย์เจ็ด และ เก้าเจ็ด แอดจันท์ชัยญา งวดนี้แอดให้สองตัวเน้นๆ หกแปด กับ แปดเก้า อาจารย์พีสองตัวบนงวดนี้มี เจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้า แปดศูนย์ และ แปดเก้า สองตัวล่างมี เก้าสาม เก้าห้า เจ็ดสาม และ เจ็ดห้า ปู่สารคามเลขน้องแมว สามตัวบนมี หนึ่งเก้าแปด กับ หนึ่งห้าแปด สองตัวมี เก้าแปด ห้าแปด และ หนึ่งแปด ครับ ต่อมาครับ เลขครบบน งวดนี้แอดให้ ศูนย์ สาม ห้า เก้า แปด หก จับคู่ได้ ศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ สาม เก้า ศูนย์ สาม แปด ศูนย์ สาม หก ศูนย์ ห้า เก้า ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ แปด หก สาม ห้า เก้า สาม ห้า แปด สาม ห้า หก สาม เก้า แปด สาม เก้า หก สาม แปด หก ห้า เก้า แปด ห้า เก้า หก ห้า แปด หก และ เก้า แปด หก แอดให้เน้นหนักๆ ศูนย์ สาม ห้า กับ ศูนย์ แปด หก ครับ แอดมานพคัมภีร์เทวดา สามตัวบนงวดนี้ให้วิ่งสอง สองตัวล่างให้วิ่งเจ็ด สามตัวบนมี สาม สอง ห้า สาม สอง หก สาม สอง เจ็ด และ สาม สอง เก้า สองตัวล่างแอดให้ เจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด หก และ เจ็ด แปด ครับ แอดรัชนก สองตัวล่างชุดเน้นแอดให้ เก้า ศูนย์ กับ เก้า แปด รับเฉพาะสายทหาร งวดนี้แอดให้วิ่งบนเจ็ดวิ่งล่างสาม สามตัวบนมี หก เจ็ด ห้า กับ หก เจ็ด แปด สองตัวบนมี เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หก และ เจ็ด แปด สองตัวล่างมี สาม หนึ่ง สาม สอง สาม สี่ และ สาม ห้า ครับ ชุดตัดล่างจาก สิบหก ชุดเต็มอาจารย์คม ตัดให้มี เจ็ดสาม เจ็ดหก ศูนย์สาม ศูนย์สี่ หนึ่งสาม และ หนึ่งห้า ชุดล่างเน้นๆอาจารย์คมให้วิ่ง สาม กับ ศูนย์ สองตัวล่างมี ศูนย์สาม กับ แปดสาม ฝันคุณยายทองม้วน งวดนี้ สาม ตัวมี ศูนย์เก้าแปด สองตัวมี หนึ่งสอง เก้าหนึ่ง ห้าศูนย์ ศูนย์เก้า ศูนย์แปด และ เก้าแปด ครับ ผมขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆท่านด้วยนะครับ และขอขอบคุณทุกท่าน ที่รับชมและติดตาม คลิปปลาทูหวยเด็ดก็จบลงแล้วครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ